ตั้งแต่หลวงพี่เกิดมาก็เห็นแต่ว่าศาสนาพุทธกำลังเสื่อมลงเสื่อมลงไปเรื่อยๆ และเมื่อไหร่ที่พวกเราชาวพุทธจะได้เห็นภาพความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาที่จะอยู่คู่ประเทศไทยเราไปจนถึง ห้าพัน ปี จนมีอยู่วันหนึ่งหลวงพี่ได้เจอกับข้อความในพระไตรปิฎกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวทำนายอนาคตของพระพุทธศาสนาเอาไว้ว่า ในช่วงกึ่งพุทธกาลศาสนาพุทธจะเรียวลงเรียวลง กึ่งพุทธกาลก็ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปี จะมีหมู่คณะหนึ่งที่จะมาเกิดเพื่อกอบกู้พระพุทธศาสนาในยุคของเรา แต่ก่อนที่โยมพี่จะได้ไปฟังว่าใครกันแน่ที่เป็นบุคคลในคำทำนาย อยากจะให้โยมพี่ฟังเรื่องนี้ก่อน จะได้เข้าใจว่าหลวงพี่อ่านคำทำนายแล้ว หลวงพี่คิดว่าเป็นใคร เพราะการที่พระพุทธศาสนาเสื่อม ไม่ใช่เพิ่งเกิดแค่ในยุคสมัยของเราอย่างเดียว แต่หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วแค่หนึ่งร้อยปี ก็บังเกิดความเสื่อมขึ้นของพระพุทธศาสนาแล้ว ซึ่งในยุคนั้นยังโชคดีกว่ายุคเรา เพราะยังมีพระอรหันต์อยู่จำนวนมาก แต่ในยุคของเราเราแทบไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วใครคือพระอรหันต์บ้าง ในยุคนั้นยังมีพระอรหันต์อยู่เป็นจำนวนมาก แต่ศาสนาพุทธก็ยังเสื่อมได้อยู่ ซึ่งเมื่อศาสนาเกิดวิกฤต มีเพศภัยเสนียดใหญ่เกิดขึ้น ผู้มีรู้มีญาณในอดีต ท่านก็ไม่เคยนิ่งดูดาย ได้อัญเชิญผู้มีบุญบารมีลงมาเกิดเพื่อทำหน้าที่ขจัดเพศภัยและรักษาพระศาสนา มีเรื่องราวปรากฏหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปได้หนึ่งร้อยปีว่า พระภิกษุในยุคนั้นเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องพระธรรมวินัย เรื่องวัตถุสิบประการ พระอรหันต์ทั้งหลายได้ทราบเรื่องแล้ว ก็คิดว่าความวิบัติแห่งพระศาสนาของพระพุทธองค์จะต้องไม่เกิดขึ้นในยุคที่เรายังมีชีวิตอยู่ จึงได้ประชุมกันคัดเลือกพระอรหันต์เจ็ดร้อยรูป ผู้แตกฉานในพระไตรปิฎกและถึงพร้อมด้วยคุณวิเศษ มีหูทิพตาทิพเป็นต้น มาร่วมกันทำสังคายนาพระไตรปิฎก หรือก็คือการพูดทบทวนธรรมะทั้งหมด ว่าอย่างนี้คือพระธรรม อย่างนี้คือพระวินัย เมื่อจบสังคายนาความวิบัตินั้นก็ได้หายไป ความสงบได้เกิดขึ้นกับพระศาสนา พระอรหันต์ทั้งเจ็ดร้อยรูป ท่านก็ได้ใช้ญาณทัศนะ คือตาทิพย์ของท่าน ตรวจดูในอนาคตว่าจะมีเสนียดใหญ่เกิดขึ้น สร้างความวิบัติให้กับพระศาสนาอีกหรือไม่ พระอรหันต์ทั้งเจ็ดร้อยรูป ก็เห็นในญาณตรงกันเลยว่า ในอนาคตอีกหนึ่งร้อยสิบแปดปี ในยุคของพระเจ้าอโศก จะมีคนจำนวนมากปลอมบวชเป็นพระ ทำให้พระศาสนาเสื่อมโทรม แล้วก็ตรวจญาณไปดูต่ออีกว่า ใครจะเป็นผู้กำจัดเสนียดในพระศาสนาให้หมดสิ้นไปได้ ปรากฏว่าทั่วทั้งมนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก จะมีก็เพียงแต่ท้าวติสสะมหาพรหมที่จะสามารถกำจัดเสนียดในครั้งนั้นได้ พระอรหันต์ทั้งเจ็ดร้อยรูปจึงได้พร้อมใจกันไปสู่พรหมโลก เล่าเรื่องดังกล่าวให้ติสสะมหาพรหมฟังว่ามีเพียงท่านเท่านั้นที่สามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ แล้วได้กล่าวกับติสสะมหาพรหมว่า ขอท่านจงให้ปฏิญาณแก่อาตมาทั้งหลาย ว่าท่านจะไปเกิดในโลกมนุษย์ แล้วเชิดชูพระศาสนาของพระพุทธองค์ ติสสะมหาพรหมรับคำของพระอรหันต์ทั้งหลาย สัญญาว่าจะลงมาเกิดเพื่อกอบกู้พระพุทธศาสนา ขออธิบายก่อนว่าพรหมคืออะไร พรหมก็คืออดีตมนุษย์ที่นั่งสมาธิจนได้ฌานสมาบัติเป็นต้นไป แต่ยังไม่ถึงขั้นพระโสดาบัน เมื่อละจากโลกแล้วก็จะไปอยู่ในชั้นพรหม ซึ่งมนุษย์ที่ไปเกิดในพรหมจะมีอายุยืนยาวมากๆ พรหมบางชั้นอายุยืนกว่าโลกเสียอีก พรหมบางท่านจึงเข้าใจผิดไปว่าตนเองเป็นผู้สร้างโลก จนกลายมาเป็นความเชื่อของบางความเชื่อที่ว่าพระพรหมสร้างโลก แต่ในพระพุทธศาสนาของเราคือเกิดจากผู้ที่ไปเกิดในชั้นพรหมโลกเข้าใจผิด เพราะอยู่มานานมาก พรหมบางท่านอยู่มาตั้งแต่โลกใบเก่าเสื่อมไป โลกใบใหม่เกิดขึ้นมา ก็ยังไม่หมดอายุขัยเลย กลับมาที่พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านได้คำมั่นสัญญาจากติสสะมหาพรหมแล้ว พระอรหันต์ทั้งเจ็ดร้อยรูปจึงกลับสู่มนุษย์โลก ประชุมกันต่อว่าแล้วใครจะเป็นผู้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร แนะนำให้ติสสะมหาพรหมที่จะลงมาเกิดให้รู้จักธรรมะและได้ออกบวช เพราะพระอรหันต์ทั้งเจ็ดร้อยรูปจะไม่มีองค์ไหนเลยที่อยู่ทันได้พบติสสะมหาพรหม พระอรหันต์ทั้งหลายจึงมอบหมายให้พระสิกขวะและพระจันทวัชชี ซึ่งท่านทั้งสองเป็นพระหนุ่มเพิ่งบวชได้ไม่นาน แต่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้ทำหน้าที่ไปชวนติสสะมหาพรหมที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ให้ได้กลับมาสู่เส้นทางธรรม เพื่อทำภารกิจที่ได้ให้สัญญากันไว้ เมื่อเวลาผ่านไปพระอรหันต์ทั้งเจ็ดร้อยรูปได้นิพพานแล้ว ติสสะมหาพรหมได้อธิษฐานจิตลงมาจากพรหมโลก ปฏิสนธิในตระกูลโมคคลีพราหมณ์ ตั้งแต่วันนั้นพระสิกขวะเถระก็ได้ไปบิณฑบาตที่หน้าบ้านนั้นทุกวันไม่ขาดเลย ใช้เวลาเจ็ดปีจึงสามารถทำให้พ่อแม่ของติสสะมหาพรหมหรือตอนนี้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วมีชื่อว่าเด็กชายติสสะ เกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้ เมื่อเด็กชายติสสะอายุได้สิบหกปี จึงได้ออกบวชเป็นสามเณรได้เรียนธรรมะจนแตกฉานกับพระจันทวัชชีเถระ ได้บวชเป็นพระภิกษุบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มีชื่อว่าพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ ต่อมาไม่นานพระเจ้าอโศกได้เป็นผู้ศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนา ได้สร้างพระเจดีย์เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้น แปดหมื่นสี่พัน เจดีย์ มีเสาอโศกเป็นสัญลักษณ์ปรากฏมาจนถึงปัจจุบัน และยังได้ถวายภัตตาหารของใช้ต่างๆอย่างดีกับพระภิกษุถึง หกแสน รูปเป็นประจำทุกวัน ด้วยเหตุแห่งลาภจึงทำให้ในยุคนั้นมีผู้ปลอมบวชเป็นพระมาก พระปลอมเหล่านั้นก็สอนความเชื่อผิดๆที่ตนเชื่อให้กับญาติโยมทั้งหลาย เช่นว่าบุญไม่มีบาปไม่มี นรกสวรรค์ไม่ต้องสนใจ ทำความเสื่อมครั้งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับพระธรรมคำสอน การปลอมบวชครั้งนั้นเกิดขึ้นถึงเจ็ดปี ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ จนพระเจ้าอโศกได้นิมนต์พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ หรือก็คือติสสะมหาพรหมผู้ลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจนี้ ได้นิมนต์ท่านให้มาจัดการกับนักบวชปลอมเหล่านี้ เพราะไม่มีใครสามารถแยกได้ว่ารูปไหนพระจริง รูปไหนพระปลอม พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระรับอาราธนาจากพระราชาแล้ว ได้ตั้งคำถามธรรมะให้พระทุกรูปได้ตอบ ปรากฏว่ามีอยู่ หกหมื่น รูปที่ตอบผิด คือตอบตามความเชื่อของตัวเอง พระเจ้าอโศกก็ให้ทั้ง หกหมื่น คนถอดผ้าเหลืองออก โดยจะไม่มีการเอาผิดแต่อย่างใด นับจากนั้นมาพระพุทธศาสนาก็สงบร่มเย็นไปได้อีกหลายร้อยปี ที่เป็นอย่างนี้ได้ เพราะอาศัยพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ หรือก็คือติสสะมหาพรหม ผู้ซึ่งได้ให้คำมั่นสัญญากับพระอรหันต์ทั้งหลายว่าจะลงมาเกิดเพื่อกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา จะไม่ยอมให้พระพุทธศาสนาต้องเสื่อมถอยในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พุทธศักราช สามร้อย ติสสะมหาพรหมได้รักษาสัญญาใจที่ให้ไว้ว่าจะกอบกู้ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ท่านทำได้สำเร็จมีสัญลักษณ์ซึ่งเป็นสักขีพยานในความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา คือเสาอโศกทั่วประเทศอินเดีย มาถึงวันนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคำทำนายที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าในช่วงกึ่งพุทธกาลศาสนาพุทธจะเร็วลงเร็วลง จนถึงกึ่งพุทธกาลคือประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปี จะมีหมู่คณะหนึ่งที่จะมาเกิดเพื่อกอบกู้พระพุทธศาสนาในยุคของเรา คำว่าหมู่คณะไม่ได้หมายถึงใครคนใดคนหนึ่ง แต่หมายถึงคนจำนวนมาก ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาจะมารวมตัวกันเพื่อทำภารกิจของพระศาสนา ซึ่งอาจจะเป็นภารกิจที่ได้ตั้งใจไว้ก่อนลงมาเกิด เหมือนกับท่านติสสะมหาพรหม อาจจะเป็นภารกิจที่หมู่คณะนี้ คนกลุ่มนี้ได้ให้สัญญาใจไว้ในแดนประเสริฐ ว่าจะมาเกิดเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ซึ่งหลวงพี่คิดว่าหมู่คณะที่ปรากฏในพระไตรปิฎกที่จะมาเกิดเพื่อกอบกู้พระพุทธศาสนา ก็คือโยมพี่ทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ณตอนนี้ พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ ก็เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประชุมพระอรหันต์ในวันมาฆบูชา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่งท่านมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย และหลังจากนั้นพระพุทธศาสนาก็แผ่ขยาย ซึ่งตอนนี้เราทุกคนอยากให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะตั้งแต่เราเกิดมาก็เห็นแต่เสื่อมลงอย่างเดียวเลย แต่ตอนนี้ถ้าทุกคนแต่ละตำบลสามารถที่จะรวมพลังกันได้ผ่านออนไลน์ ซึ่งออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เข้าร่วมได้ แค่มีโทรศัพท์ แล้วทุกตำบลจะต้องมีชาวพุทธมารวมตัวกันเพื่อจุดประทีปออนไลน์ในวันมาฆบูชา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนต่อตำบล เพราะ สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว ในยุคนั้น พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองไปทั่วทั้งอินเดีย ในสมัยนี้เราคงไม่สามารถประชุมพระอรหันต์ได้ เพราะไม่ได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านจะประชุมพระอรหันต์แล้ว แต่ตอนนี้เราเป็นชาวพุทธ เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่ที่จะต้องใช้พลังชาวพุทธ ตำบลละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนในทุกตำบล ทั้ง เจ็ดพัน กว่าตำบลทั่วประเทศไทย ต้องมีชาวพุทธมาประชุมพร้อมกันผ่านออนไลน์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Zoom แค่มีมือถือก็เข้าร่วมได้ ประชุมชาวพุทธตำบลละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ให้ครบทั้ง เจ็ดพัน กว่าตำบลทั่วประเทศไทย รวมพลังชาวพุทธเพื่อจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรก และครั้งสำคัญให้ตำบลบ้านเกิดของเรา แล้วก็ศาสนาพุทธของเรา เพราะแม้กาลเวลาจะผ่านไปอีก หนึ่งพัน ปี แต่ประวัติศาสตร์จะยังจารึกไปถึงวันนั้นว่า ตำบลบ้านเกิดของโยมพี่เคยมีพุทธศาสนิกชนได้มารวมตัวกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน จุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คือจำนวนพระอรหันต์ที่ท่านได้มารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมาย ในวันมาฆบูชา ซึ่งจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนในตำบลบ้านเกิดของโยมพี่ จะเป็นประดุจเสาอโศกที่จะเป็นหลักฐานยืนยันว่า ตำบลบ้านเกิดของเราเคยเจริญรุ่งเรืองด้วยพระสัทธรรม โดยมีแสงสว่างแห่งดวงประทีป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดวง เป็นสักขีพยาน ทำไมต้องมาประชุมพร้อมกัน เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองได้เท่ากับตัวอย่างที่ดีอีกแล้ว ถ้าชาวพุทธจำนวนมากมีความสามัคคีกัน วันมาฆบูชามาประชุมกันเพื่อสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วแสดงพลังให้คนอื่นได้เห็น นี่คือภาพของผู้ที่มีหัวใจรักพระศาสนา ภาพนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อใด ศาสนาพุทธก็จะขยายไปทั่วโลกได้จริงเมื่อนั้น โยมพี่ท่านใดสนใจเข้าร่วม กดลิงก์ด้านบนวิดีโอเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้เลย แค่เพิ่มเพื่อนในไลน์ก็เข้าร่วมงานได้เลย ตัวแทนตำบล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนต่อตำบล จุดประทีปพร้อมกันครั้งแรก สิบหก กุมภาครั้งที่สอง วันที่ สิบแปด มีนา